เหมาหน้ามีมาให้ดูกันอีกแล้วค่ะ เราจะถ่ายเต็มหน้าแบบนี้ได้เฉพาะลูกค้าที่อนุญาตเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครมีไฝขี้แมลงวัน ติ่งเนื้อกระเนื้อกระแดด ต่อมไขมันสามารถเหมาหน้ากันได้เลยนะคะ แบบคุณลูกค้าท่านนี้เลยนะคะ มีไฝขี้แมลงวันเยอะมากเลยเต็มหน้าเลย เราทำการเหมาหน้าให้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เม็ดน้อยแค่ไหน อยากเอาออกจุดไหนเหมาให้ได้หมดทุกจุดบนใบหน้าเลยค่ะ เราจะค่อยๆทำไปทีละโซนนะคะ ไล่ไปทีละเม็ด ค่อยๆเก็บงานทีละจุด ระหว่างทำหากรู้สึกแจ้งได้ เราสามารถทาครีมชาเพิ่มให้ได้ เพื่อให้ลูกค้าสบายที่สุด นอนชิลที่สุด และผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด และที่สำคัญลูกค้าต้องพอใจมากที่สุดด้วยเช่นกัน เพราะเราทำงานด้วยใจ หลายคนที่มาใช้บริการน่าจะสัมผัสได้ถึงตรงจุดนี้ และนี่คือผลลัพธ์หลังทำเสร็จทันที ดูหน้าลูกค้านะคะ ยิ้มแบบมีความสุข เราเห็นลูกค้ายิ้มเราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ ใครมีไฝเยอะแบบนี้อยากเอาออกทักมานะคะ